เรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ทางโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงก็ ขอใช้โอกาสนี้ในการที่จะสื่อสาร ทำความเข้าใจนะครับกับท่านผู้ปกครองเกี่ยวกับการเปิดเรียนภาคเรียนที่สองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ ช่วยในการจัดการเรียนการสอนตลอด ภาคเรียนที่ผ่านมานะครับเนื่องจากในภาคเรียนที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถ จัดการเรียนที่โรงเรียนได้นะครับก็เราต้องปรับสภาพจากบ้านเป็นโรงเรียนนะครับก็ได้รับ ความร่วมมือจากผู้ปกครองนะครับในการ ดูแลลูกๆในการจัดการเรียนการสอนต่างๆนะครับตรงนี้ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับไว้ณโอกาสนี้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่จะชี้แจงกับผู้ปกครองสัก หนึ่งถึงสอง ประเด็นนะครับในประเด็นแรกก็เกี่ยวกับ การจัดการศึกษา ในภาคเรียนที่แล้วนะครับ ซึ่งโรงเรียนก็ได้เก็บเงินบำรุงการศึกษา ไปไปแล้วนะครับก็ บางกิจกรรมเราก็ไม่ได้จัดนะครับซึ่งส่วนนี้ทางโรงเรียนก็จะคืนเงินให้กับ ท่านผู้ปกครองที่ได้จ่ายค่าบำรุงการศึกษามาแล้วนะครับโดยห้องกิฟต์นะครับแล้วก็ห้อง อี พี เนี่ยเราจะคืนให้ สามพันห้าร้อย บาทในเทอมนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เก็บนอกเหนือ ขึ้นมานะครับและถ้าเทอมหน้าเรายังไม่ได้จัดเราก็จะ โอนเงินคืนอีก สามพันห้าร้อย บาทนะครับรวมเป็น เจ็ดพัน บาทคือเป็นการทัศนศึกษาต่างประเทศนะครับส่วนห้องเรียนทั่วไปนะครับเราก็จะคืนเงินเกี่ยวกับ การใช้ห้องคอมพิวเตอร์นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับผู้ที่จ่ายเงินบำรุงการศึกษาแล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางโรงเรียนก็จะประสานกับคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็โอนเงินให้กับทุกท่านนะครับอย่างอย่างเร่งด่วนนะครับ เรื่องที่สองก็เกี่ยวกับการเปิดเรียนนะครับ การเปิดเรียนของโรงเรียนเราก็ยึดตาม ปฏิทินของกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็คือเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับแต่เราจะใช้การเปิด ด้วยวิธีการออนไลน์นะครับคือการจัดการเรียนการสอนเหมือนเดิมไปก่อนนะครับ คือตอนนี้นะครับในการที่จะเปิดเรียนได้เนี่ยเราต้องมีการประเมินนะครับมีการประเมิน ด้านต่างๆนะครับว่าโรงเรียนมีความพร้อมหรือเปล่านะครับซึ่ง ส่วนนี้เนี่ยโรงเรียนก็ ทำการประเมินแล้วนะครับส่วนที่สองก็คือ โรงเรียนของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราต้องสำรวจว่าครูและบุคลากรของเราเนี่ย ต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ย มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตอนนี้โรงเรียนของเราก็ สามารถ ฉีดได้เกินแล้วนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับจะมีแค่บางท่านนะครับที่ อาจจะมี มีเหตุผลส่วนตัวนะครับเช่นเป็นโรคภูมิแพ้อะไรเนี้ยไม่สามารถฉีดได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูบุคลากร พ่อค้าแม่ค้านะครับพนักงานขับรถนะครับพี่ๆนักพัฒนาต่างๆนะครับเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เราก็ต้องเตรียมการ ในการดูแลอาคารสถานที่ต่างๆไว้เตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการป้องกันนะครับ เจลล้างเจลล้างมือนะครับอ่างล้างมือ หรือว่าการเว้นระยะห่างทั้งในห้องเรียนแล้วก็โรงอาหารต่างๆตรงนี้เราก็ต้องเตรียมไว้ซึ่งเมื่อโรงเรียนเตรียมแล้วเนี่ยก็ส่งเรื่องนะครับไปที่สพมกทสองนะครับคือเขตพื้นที่ของเราเนี่ย เพื่อที่เขาจะส่งเรื่องไปยัง สบคจังหวัดให้เขาอนุญาตนะครับเราก็จะสามารถเปิดได้ ซึ่งผมคาดการณ์นะครับผมคาดการณ์ว่า โรงเรียนของเราเนี่ยจะสามารถเปิดได้ประมาณ หนึ่งธันวาคมนะครับเนื่องจากว่าในการฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้กับลูกๆเนี่ย โรงเรียนเราก็ได้ปฏิทินมาแล้วนะครับจาก โรงพยาบาลเด็กก็คือวันที่สิบแปดนะครับวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ลูกๆของท่านก็จะได้รับวัคซีนเข็มที่สองนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็วางแผนว่ารอสักสองอาทิตย์นะครับให้ มันภูมิคุ้มกันมันบูสต์นะครับมัน ภูมิคุ้มกันมันขึ้นเราก็จะสามารถเปิดได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ความปลอดภัยนะครับของลูกๆของท่านนั่นเองนะครับโรงเรียนก็อยากจะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองอย่างนี้ครับ ในการที่โรงเรียนก็เตรียมความพร้อมแล้วเราก็อยากให้ที่บ้านนะครับก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับก็เชิญชวนผู้ปกครองนะครับฉีดวัคซีนด้วยนะครับแล้วก็ลูกๆได้ฉีดแล้วนะครับคุณครูบุคลากรต่างๆได้ฉีดแล้วผมคิดว่าก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับก็จะช่วย ช่วย การติดต่อได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ไม่ได้เป็นการบังคับนะครับแล้วก็ถ้าผู้ปกครอง ไม่เชื่อมั่นนะครับหรือยังเกรง เกรงกลัวเรื่องความปลอดภัยของลูก ก็ไม่ต้องมาโรงเรียนในช่วง onsite ก็ได้นะครับเราก็จะจัดเป็นออนไลน์ on hand อะไรให้นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงจนกว่าท่านจะมั่นใจนะครับตรงนี้โรงเรียนก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อเพื่อที่จะ เปลี่ยนนะครับจากที่เปลี่ยนจากบ้านเป็นโรงเรียนเนี่ยตอนนี้เราก็จะให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คุณครูบุคลากรก็จะเป็น พ่อแม่คนที่สอง นะครับกลับมานะครับตอนนี้ก็เห็นใจผู้ปกครองต้องเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทั้ง ครูด้วยนะครับเป็นนักเรียนด้วยนะครับเป็นนักเรียนด้วยส่วนมาตรการช่วยเหลือต่างๆนะครับโรงเรียนก็ได้สำรวจนะครับก็ขอขอบคุณเครือข่ายผู้ปกครองนะครับที่ช่วยดูแลนะครับแล้วก็แจ้งข่าว เราก็จะมีมาตรการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความขาดแคลนนะครับที่มีข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยสามสิบเอ็ดคนนะครับเราก็จะจัดเตรียม อุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็ ซิมที่สามารถ ใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับซึ่ง โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ไม่ได้มีราคาแพงมากนะครับประมาณ สองสามพันนะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งส่วนท่านอื่นที่มีปัญหานะครับก็ให้แจ้งคุณครูที่ปรึกษาว่ามีอะไรที่โรงเรียนพอจะ จัดหาหรือช่วยเหลือได้นะครับ ทางโรงเรียนก็ พร้อมนะครับแล้วก็ยินดีที่จะให้การช่วยเหลือนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ช่วยคุณครูช่วยโรงเรียนในการดูแลนักเรียนนะครับส่วนที่โรงเรียนเนี่ยก็จะ ปรับปรุงพัฒนาแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับเพราะเราอยากที่จะให้ลูกๆเนี่ยกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะครับให้เร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ เราจะเรียนนะครับเปิดเรียนปกติแต่เรียนออนไลน์นะครับตารางสอนเดี๋ยวจะขึ้น ขึ้นที่หน้าเว็บไซต์นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ย จะจะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ตลอดนะครับก็ขอให้ อดทนนิดนึงนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะครับถ้ามีเรื่องอะไรที่จะชี้แจงผมจะมาพบผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าสถานการณ์ ปกตินะครับเราก็คงมีโอกาสได้มาเจอกันที่โรงเรียนบ้างนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ